คุณครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไอแดงลูกแม่
คุณ
ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมลูก
อ๋อ ที่แท้ก็ ไม่ค่อยเต็มนี่เอง
นี่นาย ขับรถชนคนอื่นแทนที่จะขอโทษยังมีหน้ามาว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยเต็มอีกเหรอ
เออ พอดีผมเห็นคุณคุยกับรถได้ผมก็เลยคิด ว่า
นี่ นี่นายยิ้มเยาะเย้ยฉันอยู่เหรอ
โอเคโอเค เอาเป็นว่าผมขอโทษที่ว่าคุณไม่เต็มแต่ว่าไอการที่คุณหาว่าผมไปชนคุณเนี่ย จริงๆแล้วตามกฎหมายเขาเรียกประมาทร่วมนะคุณ แล้วเอาจริงๆเราก็ผิดกันทั้งคู่อ่ะ
นี่
คุณก็ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนนี่ แล้วมอไซค์คุณก็ไม่ได้เป็นไร ผมขอตัวนะ
โอ๊ยหยุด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 
นี่คุณจะหาเรื่องอะไรผมอีกเนี่ย
จ่ายค่าเสียเวลาแล้วก็ค่าทำขวัญฉันกับไอ้แดงมาก่อน
เฮ้ยคุณไม่เอานะเรื่องแค่นี้เอง หาเรื่องผมเลย
ใครหาเรื่อง นายนั่นแหละเป็นคนหาเรื่องฉันก่อน ไม่รู้ล่ะถ้าไม่ยอมจ่ายแล้วก็อย่าหวังเลยที่จะได้ออกไปจากแถวเนี้ย
โอ้ ผมกลัวแล้วครับอย่าทำอะไรผมเลยนะ
กลัวแล้วอะดิ และถ้ายิ่งนายรู้ว่าฉันเป็นลูกใครแล้วก็ นายคงจะฉี่ราดรถกางเกงเลยแหละ <laughs>
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
นั่นไง พ่อฉันมาละ นายแย่แน่
มีเรื่องอะไรหรือเปล่ากัญญา
มีค่ะ ก็ผู้ชายคนเนี้ย ขับรถชนหนูแถมยังไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายให้หนูอีก พ่อ
แหม วันนี้แต่งตัวซะหล่อเลย ผมจำเกือบไม่ได้ สวัสดีครับสารวัตรนิก
ฮะ สารวัตร
สวัสดีครับกำนันยุง
ผมได้ยินข่าวว่า สารวัตรย้ายมาประจำการที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นก็ดีเลย วันนี้ไปทานข้าวที่บ้านผมหน่อยสิ ผมอยากเลี้ยงต้อนรับสารวัตร แล้วก็ มีเรื่องงานที่จะขอความร่วมมือจากสารวัตรนิกด้วย
ได้สิครับ
กัญญา เดี๋ยวลูกขึ้นไปบนห้องก่อนนะ พ่อมีเรื่องจะคุยกับสารวัตรเขาหน่อย ไปลูกไป
ค่ะพ่อ
เชิญครับสารวัตร
ครับ เรื่องที่กำนันบอกว่าจะขอความร่วมมือจากผมนะครับ เรื่องอะไรล่ะครับ
ก็เรื่องที่ดินแถวนี้ไงครับ สารวัตรรู้ใช่ไหมว่าที่ดินแถวเนี้ย มันไม่มีโฉนดหรอก
ครับ
แล้วคนที่มีโฉนด ก็มีแต่คนแก่ กับพวกไม่รู้หนังสือกันทั้งนั้น พวกเขาไปทำเรื่องพวกนี้ไม่เป็นหรอก ผมก็เลย
นี่แหละครับ
สารวัตรลองเปิดดูก่อนสิครับ
ผมกับกำนันเนี่ยนะ เราก็ต่างรับราชการทั้งคู่ รับใช้ประชาชนและแผ่นดินเหมือนกัน ต่างหน้าที่กันเท่านั้นแหละ กำนันก็รู้ใช่ไหมว่าอะไรที่เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ตัวเอง กำนันก็ไม่ควรทำ
อะไรเล็กน้อยๆปล่อยไปมั่งก็ได้มั่งสารวัตร
สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะกำนัน แต่ถ้าสำหรับผม ผมไม่ปล่อยไว้แน่
พ่อ
<laughs> กำนันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
พ่อหยุดเถอะหนูขอร้องอย่าทำแบบนี้เลยนะ
ขึ้นไปข้างบน
ไม่ หนูจะไม่ยอมให้พ่อเก็บเงินจากชาวบ้านแล้วเอามาทำเรื่องทุจริตพวกนี้อีกแล้วอ่ะ
ผมว่ากำนันอะ เชื่อในสิ่งที่ลูกสาวกำนันบอกดีกว่านะ หยุดตอนนี้ ยังไม่สายนะกำนัน
นาย นายนะนายเดี๋ยวฉันเรียกรถพยาบาลให้นะเดี๋ยวก่อนนะนาย นาย